สวัสดีค่ะ มาพบกับแตนกรรณิกา Channel นะคะ วันนี้แตนจะมายำขนมจีนจ้า เครื่องปรุงก็ตามนี้เลยนะ แล้วก็จะมีน้ำปลาร้า น้ำปลานะคะ เรามาเริ่มยำกันเลยค่ะ แตนก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปช้อนหนึ่งนะคะ แตนก็จะละลายน้ำตาลปี๊บกับน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าแตนจะใส่2ทัพพีนะคะ แล้วก็จะละลายน้ำตาลปี๊บเลยจ้า บีบน้ำมะนาวลงไปค่ะ แตนจะใช้น้ำมะนาวครึ่งลูกนะคะ ความเปรี้ยวนี่คือตามใจชอบเลยนะคะ แตนจะใส่น้ำปลาลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ได้มีรสชาติหอมของน้ำปลานะคะ ใส่พริกสดหั่นลงไปเลยจ้า ความเผ็ดเนี่ยตามใจชอบเลยนะ แตนก็จะใส่พริกป่นลงไปด้วยจ้า รับรองรสชาติจัดจ้านแน่เลยจ้าวันนี้ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยจ้า ชิมรสชาติได้ตามใจชอบเลยนะ ถ้าได้รสชาติตามที่ถูกใจแล้ว เราก็จะใส่ขนมจีนลงไปเลยจ้า วันนี้แตนซื้อขนมจีนมาครึ่งกิโลนะคะ ก็แตนก็จะใช้ไม่หมดนะคะ ก็จะเหลือไว้นิดนึง เพราะว่ามันก็จะเยอะไปนะจ๊ะ ใส่ปลาทูทอดลงไปเลยจ้า แตนก็แกะก้างออกเรียบร้อยแล้วนะ ขอบอกว่ารสชาตินี่แบบแซ่บมากเลยนะคะวันนี้ ใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยจ้า แล้วแตนก็จะใส่ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ ตักใส่จาน พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า โอ้สีสัน น่าทานไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้แตนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แตนด้วยนะ เดี๋ยวแตนขออนุญาตไปกินยำขนมจีนก่อนนะ พบกันคลิปหน้าจ้า